ตุนก็ไม่รู้ค่ะว่ารักคืออะไร รักก็คือรักยายเป็นคนพูดไม่ถูก
สองคิดว่า รักก็การ ความรู้สึกอะรู้สึกดีๆนั่นแหละก็ความรู้สึกดี
กิฟก็ไม่รู้ค่ะว่าความรักคืออะไร แต่คิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ
ครับสำหรับบิวนะครับคือความรักคือการให้ นะครับ ความรักการให้คือแบบเรารักใครกันเราก็ต้อง มอบสิ่งดีๆให้เขา ครับต้องการให้เขามีความสุขมากที่สุดครับ
สำหรับความรักนะคะเบิร์นคิดว่าความรักเป็นอะไรที่ไม่ตายตัว มีทั้งการให้แล้วก็การรับ ความรักคืออะไรที่สวยงามอะถ้าใช้ความรักในทางที่ดีมันก็ จะเป็นสิ่งที่ดีกับตัวเราแล้วก็คนที่เรารักด้วยค่ะ
ก็คิดว่าความรักก็คือทุกสิ่งทุกอย่างแบบว่าอยู่กับเราทั้งสุขแล้วก็ทุกข์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าความรักคือการที่เราทำสิ่งดีๆให้กับคนที่เรารัก ค่ะ
ค่ะก็เบลคิดว่าความรักก็คือถ้าเรามันมีหลายแง่ใช่ไหมคะถ้าเรามองโลกในแง่ดีเราก็จะมีความรักที่สวยงามสดใสแต่ถ้าเรามองความรักในแง่ร้ายก็จะมีแต่ความทุกข์แล้วก็ ไม่มีความสุขเลยค่ะ
ดิวคิดว่า ความรักมัน มีไว้เพื่อให้เรามีความสุขครับ แต่ว่าจะทำให้เรามีความสุขได้เราก็ต้องรักให้มันเราต้องรู้จักรักให้เป็น
โอ้คิดว่า รักคือความเข้าใจ
ทอยคิดว่านะครับความรักเนี่ยก็คือสำหรับผมเนี่ยมันเกินคำบรรยายนะครับแต่ว่าถ้าดูจากเชิงวิชาการเนี่ยครับผมคิดว่ามันเป็น infinity ครับ
สำหรับกิ๊กแล้วนะคะความรัก ก็คืออากาศนั่นเอง ถ้าเราขาดอากาศมันก็เหมือน เราก็ไม่มีอากาศหายใจก็ต้องตายความรักก็เหมือนอากาศงั้นก็เราขาดความรักไม่ได้เหมือนกัน นะยา
บอยคิดว่าความรักนะครับเป็นสิ่งที่บอยไม่มีนะครับ เป็นสิ่งที่บอยขาดมาตลอดชีวิตนะครับและยังหาไม่ได้ ก็ภาวนาให้ใครมาช่วยรักสักคนแล้วกันนะครับ
เป้คิดว่าความรักคือการรอ
สำหรับความรักเนี่ยก็ ความรักมันคือความเจ็บปวดครับแต่ผมก็ไม่เคยกลัวที่จะมีมัน ความรักก็คือ ช็อกโกแลตครับ เพราะว่ามีทั้งหวานแล้วก็ขมอยู่ในสิ่งเดียวกัน
กายคิดว่าความรักคือความเข้าใจครับ ความรักมันก็เหมือนกับกุญแจนำทางไปสู่ประตูที่เราไม่เคยรู้จัก
เผาครับความรัก เปรียบเหมือนอากาศถึงเรามองไม่เห็นแต่ก็รู้สึกได้ครับ
วันนี้แสดง
ไม่ถ้อยคำที่ลึกซึ้งสรุปคำเดียวก็คือว่าฉันรักเธอไม่ว่าจะมีใครใครคนไหนที่สวยและเลิศเลอแต่ถ้าไม่ใช่เธอไม่ได้ใจ แต่ฉันก็รักเธอทั้งหัวใจ ปลอมๆไม่เคยจะจริง มีก็เพียงแต่สิ่งที่จางหายไป ฉันจะลอง
The One ของโบค่ะก็คือคนคนเดียวที่ สร้างโบคนคนเดียวที่ โบเจอแล้วโบรู้ว่าเป็นหนึ่งเดียวจริงๆนั่นก็คือพระเจ้าหรือว่าพระเยซูคริสต์ของโบค่ะ
พบสิ่งนั้นในใจ
สำหรับผมซึ่งเป็นคริสเตียนนะครับก็ คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผมก็คือพระเยซูนั่นเองครับแล้วก็ วันหนึ่ง ก็อยากจะทำให้ทุกๆคนได้รับรู้ถึงความรักที่พระเยซูมีให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับ
เคล็ดลับอะไรทำให้มาถึงจุดนี้เอาจริงๆเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากก็คือจริงๆแล้วโรสมาถึงจุดนี้ได้จริงๆเลยโดยพระเจ้านำมา แล้วก็ สิ่งที่ยังทำให้ เหมือนกับมีงานอยู่เรื่อยๆก็น่าจะเป็นพวก การตรงต่อเวลาเรื่องของการทำงานต่างๆที่พยายามเป็นคนที่นอบน้อมกับผู้ใหญ่ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณนกมีเคล็ดลับอะไรครับที่มาถึงจุดนี้ได้
เคล็ดลับของนกนะคะก็สิ่งที่นกทำก็คือนกฝึกฝนนะคะ เราได้รับงานมาอย่างเช่นมีพี่คนหนึ่งเขาเห็นในการร้องเพลงของเราใช่ไหมคะเราก็ฝึกฝนตัวเองให้มากขึ้นแล้วก็มีการเตรียมพร้อมในเรื่องของส่วนตัวก็คืออธิษฐานกับพระเจ้าค่ะที่นกเชื่อค่ะ
เพลงที่แต่งไปก็ พูดถึงความรักของ The One คนนั้นคือพระเยซูที่ทำให้ชีวิตของพวกเราทุกคนในเพลงเยเรมีที่เล่นออกมาเนี่ย เราระลึกถึงเสมอว่าเมื่อวันที่เรา ไม่มีใครแล้วหรือว่าเราทำอะไรที่แย่ที่สุด ที่ไม่มีใครเอาแล้วพระเยซูก็ยังอยู่ตรงที่เดิมก็พระองค์ก็ รักเราเสมอไม่ว่าเราจะเป็นคนยังไงก็ตามพระองค์ก็ยอมทำทุกอย่างแม้กระทั่งสละชีวิตของพระองค์เองบนไม้กางเขนเพื่อเรานั่นคือ The One ที่เรารักที่สุดแล้วก็เป็นคนที่เราพูดถึงที่อยากให้ทุกคนได้ยินเรื่องของพระเยซูเหมือนกันครับ
ผมสำหรับเพลงของผมนะครับในอัลบั้ม The One นะครับก็ เพลงนี้เป็นเพลงที่ผม ได้ท่อนฮุกมาก่อนนะครับท่อนกลางซึ่งอยู่ดีก็ทำได้แล้วก็มันความจริงมันมาจาก วันวันหนึ่งที่เราอธิษฐานเราก็ เรียนพระคัมภีร์ที่โบสถ์เราก็นึกถึงคอนเซปต์ ที่ว่าเราต้องขอบคุณพระเจ้าในทุกๆกรณีนะครับแล้วก็เป็นคอนเซปต์ของเพลงนี้ขึ้นมาเลยคือว่าวันทุกวันที่เราผ่านไปเนี่ยเราต้องขอบคุณพระเจ้าตลอดไม่ว่าวันนี้จะดีวันจะร้ายเราต้องเรียนรู้ที่จะขอบคุณเวลาเรา ยากลำบากแล้วเวลาเราสุขใจเนี่ยเราก็ต้องอย่าลืมที่จะขอบคุณพระองค์เหมือนกันครับผม
ค่ะงั้นอยากจะทราบว่า The One ในความคิดของโตเนี่ยหมายถึงใครนะคะ
ผม ถ้าพูดถึงคำว่า The One ในชีวิตของผมเลยนะครับผมคิดว่าก็คงเป็นพระเจ้าแหละครับผมเพราะว่าเราอยู่ได้ทุกวันนี้เรามีจุดนี้เราทุกๆอย่างล้วนมาจากพระองค์หมดเลยเพราะว่าชีวิตเรา หลายๆคนอาจจะมองว่าชีวิตเราโชคดีจังเลยความจริงสำหรับผมแล้วผมมองว่ามันเป็น พระพรจากพระเจ้ามากกว่าครับวันทุกวันที่เรามีโอกาสที่เราได้ทำตรงนี้มันมาจากใช่มันก็มีความฝึกซ้อมความอดทนความพรแสวงเราด้วยแหละแต่ผมมองว่ามันเป็นพระพรมากกว่าที่มาจากพระเจ้าครับผมที่ทำให้เราได้จุดนี้และเรามีวันนี้ได้ก็เพราะพระองค์ครับฉะนั้น The One ของผมก็คงเป็นพระเจ้าครับ
ตอนแรกตัวเองก็ไม่รู้จักพระเจ้า แต่หลังจากที่มีคนมาเล่าเรื่องพระเจ้าให้ฟัง ต้องขอบคุณคนนั้นมากๆเลยนะคะทำให้พี่ผู้เข้าใจว่าพระเจ้าไม่ใช่ศาสนา พระเจ้ามีจริง และพระเจ้าองค์นี้ก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ประทานชีวิตให้พี่ผู้ใหม่โดยการที่พี่ผู้ซาบซึ้งว่าพระองค์ให้อภัยความผิดบาปค่ะ เพราะพี่ผู้ รู้แน่กับใจเลยว่าตัวเองเป็นคนมีความบาปมาก และเป็นคนที่กลัวความเชื่อเก่าก็คือว่าเรามีเวรมีกรรมอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันทำให้ชีวิตพี่ผู้เนี่ยมันทำให้มีความกลัวตลอดเวลา แต่วันที่รู้จักกับพระเยซูเปิดใจให้กับพระองค์เนี่ยพี่ผู้รู้เลยว่าตัวเองทำไมดูสะอาด จิตใจข้างในมันดูแบบ มันมีความสุขมากๆเลยนะ รู้สึกไม่มีชนักอะไรติดตัวเลย รู้สึกว่านั่นเป็น the one จริงๆเลยว่าถ้าพระเจ้าองค์นี้ทำได้ขนาดนี้พี่ผู้จะยอมมอบชีวิตให้ นั่นก็ทำให้ผู้มองชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าเป็นชีวิตที่มีความหวัง เป็นชีวิตที่ได้รับความรักจากพระเจ้าเต็มที่เลย แล้วก็เราสามารถเริ่มต้นใหม่ในชีวิตได้และมี เรียกว่าทำให้รู้สึกว่าชีวิตนี่มีความหมายมากๆเลย และมีจุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่ที่เราเกิดมา ไม่ใช่แค่มาชดใช้กรรมหรือมาแค่วนเวียนไปเวียนมาหาความหมายด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งไงก็ไม่พบ พี่ปูเลยขอบคุณพระเจ้าจึงเป็นชีวิตของพี่ปูอย่างแท้จริงค่ะ เป็น the one the one จริงๆเลย จนพี่ปูตายไปจากโลกนี้พี่ปูจะได้ไปอยู่กับ the one แน่นอน
รู้สึกยังไงที่เป็นคนดังแล้วก็มีคนรู้จัก
ก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้าครับที่ให้โอกาสให้เมตตาให้ อย่างเราเนี่ย <laughs> มาทำงานอะไรตรงนี้ได้แล้วมีโอกาส คน ให้ความสนับสนุนเยอะครับผม
ค่ะ เคล็ดลับอะไรที่ทำให้เรามาถึงความสำเร็จถึงจุดนี้
ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าด้วยตัวผมเองอ่ะผมไม่เคยคิดว่ามันจะมาได้ถึงขนาดนี้ ต้องมีพลังอะไรบางอย่างอาจจะอยู่ข้างบนหรืออยู่ตรงไหนนะครับที่จะมาผลักดันให้ ผมซึ่ง รู้ตัวเองดีอย่างมากว่าเราไม่ได้เก่งอะไรนักหนาเนี่ยนะครับมาตรงนี้จนได้
ใครเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตและอยากทำอะไรเพื่อเขา
คือสำหรับผมแล้วนะครับ ถ้าเป็นสูงสุดในชีวิตก็แน่นอนต้องเป็นพระเจ้าเป็นพระเยซูนะครับแล้วก็ครอบครัวของผมคุณพ่อคุณแม่แต่คุณพ่อคุณแม่คุณยายผมก็อยู่ หลับไปเรียบร้อยแล้วนะครับล่วงหลับไปแล้วนะครับณวันนี้ผมก็มีครอบครัวของผมซึ่ง แน่นอนเราก็อยาก จะทำทุกอย่างเพื่อให้เขาได้มีความสุขนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติจะถามว่าอยากจะทำอะไรให้มากที่สุด ในชีวิตเลยนะครับถ้าเลือกต้องเลือกหนึ่งอย่างเนี่ยก็อยากจะสะท้อนความรักของพระเจ้านะครับผ่านสิ่งต่างๆที่เราทำเท่าที่เราจะทำได้นะครับให้กับคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือเพื่อนฝูงหรือว่าคนอื่นๆนะครับ